พีพีฟิตหนักซ้อมแฟนมีตครั้งแรก ทุ่มไม่อั้นจัดเต็มเวที แสง สี เสียง เตรียมเจอแฟนๆ แบบสุดใกล้ชิด ใกล้เข้ามาแล้วค่ะสำหรับแฟนมีตครั้งแรกของศิลปินสุดฮอตขวัญใจแฟนๆ อย่างพีพีกฤษฏ์ที่จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 4 และอาทิตย์ที่ 5 มีนาคม งานนี้พีพีทุ่มงบไม่อั้นจัดเต็มทั้ง stage show แสง สี เสียง โดยได้ทีมงานมืออาชีพระดับประเทศมาร่วมเนรมิตงาน รวมถึง costume สุดปังที่ทุกคนรอคอย เพื่อให้แฟนมีตครั้งนี้เป็นมากกว่าแฟนมีต โดยพีพีฟิตซ้อมอย่างหนักกับโชว์ที่ไม่เคยทำมาก่อน และแฟนๆ อาจคาดไม่ถึง พร้อมยังจัดเต็มแขกรับเชิญสุดพิเศษที่แฟนๆ ต้องร้องว้าว รวมถึงแขกรับเชิญคนสำคัญที่ขาดไม่ได้อย่างบิวกิ้นพุฒิพงศ์อีกด้วยค่ะ